ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแด่บรรดาญาติโยมท่านสาธุชน ทุกคนทุกท่าน เช้าของวันนี้นั้นเราท่านทั้งหลาย ก็กลับมาพบกับรายการพุทธธรรมนำชีวิต ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดสุโขทัย ที่คลื่นความถี่ FM 93.75 เมกะเฮิรตซ์ ดำเนินรายการโดยอาตมาภาพพระมหา ดวงอำนาจ สิริมังคโลวัดสวรรคาราม ในพระสังฆราชูปถัมภ์ อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย ซึ่งจะได้หยิบยกในสิ่งที่เป็นคติธรรม เพื่อน้อมนำมากล่าวให้กับญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้สดับรับฟังเป็นประจำ พร้อมกับบรรยากาศยามเช้าๆอย่างนี้ ซึ่งในเช้าของวันนี้นั้นก็ตรงกับเช้า ของวันที่ 3 เดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2568 เจริญพรญาติโยมทั้งหลาย ที่เข้ามาร่วมรับชมรับฟังกัน ผ่านวิทยุของสวท.สุโขทัย นะหลายท่านฟังจากหลายที่ นะโดยเฉพาะบางท่านนี่ฟังจากฝั่งสปป.ลาว นะคุณแอร์ศรีมณีวรนี่ นะ ฟังจากสปป.ลาว นะโดยการฟังผ่าน Facebook ที่เพจของกองทุนออมบุญวรบาท วัดสวรรคาราม นะในพระสังฆราชูปถัมภ์ บางท่านก็ฟังอยู่ต่างจังหวัดต่างที่ต่างถิ่น ก็เจริญพรทุกท่านแล้วกันแต่ส่วนใหญ่ก็ เป็นวิทยุของสวท.สุโขทัย อาตมาภาพก็ยังคงทำหน้าที่ต่อเนื่อง นะวันนี้วัน อะไรเนี่ยพฤหัสบดีใช่ไหม พรุ่งนี้วันศุกร์อีกวันหนึ่งก็เสาร์อาทิตย์ก็หยุดเหมือนเดิม นะเพราะจัดรายการ5วัน นะวันจันทร์ถึงวันศุกร์ แล้วก็วันนี้เป็นวันพระหรือวันธรรมสวนะวันฟังธรรม ที่วัดสวรรคารามก็จัดให้มีการทำบุญตักบาตร นะก็ ทำบุญตลอดทั้งปีโยม ใส่บาตรตลอดทั้งปีไม่ว่าจะในพรรษานอกพรรษา ที่วัดสวรรคารามก็ใส่บาตรทุกวันพระเลย ก็จะมีญาติโยมทั้งหลายเนี่ยเดินทางมาที่วัดมาร่วมทำบุญตักบาตร นะอาจจะไม่ได้มากมายนัก แต่ก็พอได้ทำให้ระลึกนึกถึงวันสำคัญสำคัญ ให้รู้ว่าวันไหนวันโกนวันไหนวันพระ นะและที่สำคัญกว่านั้นก็คือ เมื่อเราทำบุญทุกวันพระเนี่ยศาลาก็สะอาด ที่บอกศาลาก็สะอาดเพราะว่าพระคุณเจ้าท่านก็จะต้องช่วยกัน ตั้งแต่เจ้าวาดยันสามเณร ต้องช่วยกันถูศาลาทำความสะอาดทุกสัปดาห์ เพื่อต้อนรับญาติโยมทั้งหลายที่จะมาร่วมบุญร่วมกุศลในวันพระในแต่ละครั้ง ศาลาก็จะถูกทำความสะอาด นะปัดกวาดเช็ดถูเสมอ เมื่อเราปัดกวาดเช็ดถูอยู่ตลอดเวลา อย่างน้อยก็ อาทิตย์ละ1 ครั้ง เมื่อเราทำอย่างนี้เนี่ยมันก็สะอาดโยม ฝุ่นมันก็ไม่มีเพราะว่า ส่วนหนึ่งอาตมาติดกระจก รอบศาลาหมดแล้ว อาตมาติดกระจก ที่ศาลาการประเรียนชั้นบนชั้นล่างนี่ติดกระจกใหม่หมดเลย ข้างบน100,000ข้างล่าง100,000นะเรียบร้อยหมดแล้ว มีเจ้าภาพช่วยกัน นะคนละช่องละช่องละช่อง ก็ครบถ้วนสมบูรณ์บริบูรณ์โยม เอา ทีนี้ญาติโยมทั้งหลาย พอถึงวันพระเนี่ยอย่างที่บอกว่าหลายคนก็เดินทางมาฟังธรรม มาทำบุญตักบาตรให้ทาน นะมาสมาทานศีลแล้วก็ฟังเทศน์ฟังธรรมกัน แต่ทีนี้โยมที่ฟังผ่านวิทยุนี่ถึงไม่ได้มาวัดเนี่ยโยมก็มีธรรมะมาเสิร์ฟถึงบ้าน นะถึงที่หลับที่นอนเลยด้วยซ้ำไปบางคนอาจจะยังไม่ลุกจากที่นอน นะอากาศดียามเช้าๆช่วงนี้ฝนตกหลายพื้นที่ บางคนอาจจะยังนอนอยู่บนที่นอนก็ไม่เป็นไร ธรรมะก็มาเสิร์ฟให้ ถึงที่เลยโยม เป็นเรียกว่าธรรมะเดลิเวอรี่ส่งตรงถึงบ้านโยม ไม่ว่าโยมอยู่ตรงไหนโยมก็สามารถฟังได้ จะอยู่ในห้องนอนหรืออยู่ในห้องน้ำห้องครัวห้องนั่งเล่น นะ สามารถฟังได้ทุกที่เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเทคโนโลยีต่างๆนะสื่อต่างๆเนี่ยเราเข้าถึงได้ง่ายไม่เหมือนสมัยแต่ก่อน สมัยแต่ก่อนจะติดต่อสื่อสารกันแต่ละครั้งแต่ละคราวนี่ก็ลำบากเหมือนกัน นะจะส่งข้อความหากันทีก็ใช้วิธีเดียวก็คือการส่งจดหมาย สมัยอดีต กว่าจะถึงก็เป็นอาทิตย์เนี่ยบางที2 อาทิตย์เลย แต่พอมาสมัยปัจจุบันนี่โยมจะส่งข้อความหากันเนี่ยพิมพ์แป๊บเดียว ไม่กี่วินาที นะ ข้อความก็ถูกส่งถึง ปลายทางอย่างเรียบร้อย หรือล้ำกว่านั้นสามารถโทรหากันอยู่คนละซีกโลก ก็สามารถโทรคุยกันได้เปิดกล้องพูดคุยกันได้เห็นหน้าเห็นตากัน นะ say hi say hello กันได้อย่างสบาย อาตมามีโยมรู้จักกันอยู่อเมริกาอย่างเงี้ยเมื่อก่อน มีเพื่อนอยู่ฝรั่งเศสอย่างนี้ อยู่ญี่ปุ่นอย่างนี้ โยม โทรกันแป๊บเดียวหรือเพื่อนไปอยู่เยอรมันเนี่ยโทรมาแป๊บเดียว นะสามารถพูดคุยกันได้ปกติเหมือนนั่งคุยกัน นี่คือยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไป เพราะเอาลาญาติโยมทั้งหลายดังนั้นจึงกล่าวย้ำว่าโยมถึงแม้ว่าไม่ได้ไปวัด แต่วันนี้ก็มีธรรมะเดลิเวอรี่ส่งตรงถึงบ้านโยม ในทุกๆเช้าอย่างน้อยก็สัปดาห์ละ5 วัน นะเพียงแค่โยมเปิด Facebook เปิดวิทยุ แล้วก็จะได้พบกันเจอกัน เอาคติธรรมเช้านี้โยม เขาบอกว่าอย่ามัวรอวันที่สมบูรณ์แบบ เพราะบางทีความสุขเล็กๆในแต่ละวันนั่นแหละคือของขวัญที่แท้จริง นี่คือคติธรรมที่จะหยิบยกให้กับญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง ในเช้าของวันนี้ เขาบอกอย่ามัวรอวันที่สมบูรณ์แบบ เพราะบางทีความสุขเล็กๆในแต่ละวันนั่นแหละคือของขวัญที่แท้จริง นี่พระท่านเปิดเครื่องไฟแล้วไม่รู้ว่ามันดังเข้าไมค์บ้างหรือเปล่า ก็เป็นบรรยากาศวัดนะโยมนะ เพราะฉะนั้นไอ้คำว่าวันที่สมบูรณ์แบบของเราเนี่ยบางทีโยมบางคนตั้งความหวังไง โยม ตั้งความหวังว่าสักวันหนึ่งฉันจะมีอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนู้น แล้วก็ทำทุกอย่าง ให้ได้ดังที่ตัวเองปรารถนา จนบางครั้งบางเวลาเนี่ยโยมเชื่อไหมคนบางคนเนี่ยขวนขวาย ทุ่มเทสรรพกำลังของตนเองเพื่อทำทุกอย่าง จนบางครั้งเนี่ยลืมอะไรรู้ไหมลืมดูแลตัวเอง ลืมความสุขเล็กๆที่มีอยู่รอบตัวเพราะมีเป้าหมายอันสูง แล้วก็ไกล คนส่วนใหญ่เป็นแบบนั้นโยม คนส่วนใหญ่มักมองว่าตนเองจะมีความสุขก็ต่อเมื่อประสบความสำเร็จในชีวิต โยม คนส่วนใหญ่คิดอย่างนั้น ว่าจะมีความสุขก็ต่อเมื่อตนเองนั้นเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วจะมีความสุข คนส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะอย่างนั้น แล้วก็ใช้กำลังสรรพชีวิตเนี่ยโยม ในทุกๆด้าน เพื่อที่จะเดินไปสู่เป้าหมายที่ตัวเองวางไว้อย่างไม่สนใจสิ่งรอบข้าง ทุ่มเทแรงกายแรงใจ โยม เพื่อที่จะไปสู่เป้าหมาย ให้ได้เร็วที่สุดแล้วก็ให้ได้มากที่สุด เพราะบางคนคิดว่า เมื่อไปสู่เป้าหมายตรงนั้นแล้วเนี่ย ตนเองจะมีความสุข หลายคนคิดอย่างนั้นโยม แต่โยมเชื่อไหมว่าในหลักของความเป็นจริงอ่ะ แม้กระทั่งบางคนเดินไปถึงจุดที่ตัวเองมุ่งหวังแล้ว ก็ยังหาความสุขไม่เจอ มีเยอะนะ ทำไมจึงกล่าวอย่างนี้ญาติโยมทั้งหลายนึกถึงสมัยตัวเองตอนเป็นเด็ก เปรียบเทียบสมัยตอนเป็นเด็ก ตอนเป็นเด็กเราไม่มีเงิน เรา อยู่กับตากับยาย ถูกเลี้ยงมาตอนเล็กๆเนี่ย ได้เงินไปโรงเรียนวันละบาท2 บาท สมัยนั้นเนี่ย บางทีต้องไปทำงานไปเกี่ยวถั่วใช่ไหม เป็นร่องร่องละกี่บาทก็ว่าไป สมัยแต่ก่อน เราเคยฝันว่าถ้าเรามีเงินมากขึ้น เราคงมีความสุขเพิ่มขึ้น สมัยก่อนอย่าว่าแต่เงินพันเลยโยมฝันแค่เงินร้อย ถ้าเรามีเงินเป็นร้อยเราคงดีใจ นะบางทีก็เอาไอ้กระป๋องแป้งตางู เป็นเหล็กกระป๋องเหล็กสังกะสีใช่ไหมเจาะรูทำเป็นกระปุกออมสิน บางทีก็ใช้กระป๋องแป้งเภสัชเนี่ย เป็นฝาพลาสติกเนี่ยเอาที่คีบถ่านไปเผาไฟแล้วก็เอามายัดตรงปากกระป๋องให้มันเป็นรูหยอดเหรียญเนี่ย เพื่อเก็บเงิน สมัยตอนเป็นเด็กเนี่ยอยากมีเงินเก็บ เพื่อไปซื้อของที่ตัวเองอยากได้ นะก็ต้องทำงานในบางครั้งและเอามาหยอด เราหวังแค่เงินร้อยมีเงินหลักร้อยนี่เราก็ดีใจมีความสุขที่สุดแล้วโยม แต่พอโตมาเริ่มทำงาน มากขึ้น นะเริ่มเรียนรู้โลกมากขึ้น มีเงินหลักพัน หลักหมื่นก็ยังไม่มีความสุขเลย โยม มีเงินหลักพันหลักหมื่นในสมัยนั้นก็ยังไม่มีความสุข เหมือนความสุขมันหนีไปเรื่อยๆเหมือนเรากำลังวิ่งตามมันอยู่ โยม เหมือนเรากำลังวิ่งตามความสุขตอนเด็กๆเราใฝ่ฝันเรามีเงินประมาณนี้เราจะมีความสุข พอเติบโตขึ้นเรามีอีกระดับหนึ่งชีวิตมันก็เปลี่ยนไปอีกระดับหนึ่ง มันก็ยังไม่ได้มีความสุขเพราะเงินเนี่ย ตามความมุ่งหวัง อย่าง 100% มันก็ทะยานไปเรื่อยๆโยม จนสุดท้ายแล้วเนี่ยกลับมาต้องมาตั้งคำถามตัวเองว่าแล้วจริงๆแล้วความสุข ของคนเราจริงๆมันอยู่ที่ใดกันแน่ญาติโยมทั้งหลาย มันขึ้นอยู่ที่วัตถุจริงๆไหม หรือมันไม่ได้อิงวัตถุที่เรียกว่าความสุขที่แท้จริง ญาติโยมทั้งหลาย เมื่อวานนี้อาตมาได้คุยกับ เจ้าหน้าที่ท่านหนึ่ง ที่อยู่ในส่วนงานของพม.คือพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะได้มีโอกาสคุยกัน เจ้าหน้าที่ก็พูดให้ฟังว่าเคสเนี่ย มันเยอะมากณปัจจุบันเนี่ยเกี่ยวกับเด็กเกี่ยวกับอะไรต่างๆเนี่ย ยกตัวอย่างคุยกันเมื่อวานเนี่ยมีเด็กแฝดโยมสนใจไปเลี้ยงไหม นะแม่ ผู้หญิงเนี่ยท้อง แล้วปรากฏว่าเป็นเด็กแฝด โยม เด็กแฝดแล้วนู่นนะถูกเอาไปอยู่ไว้ที่บ้านพักเด็กนู่นนะ เด็กผู้ชาย2 คน นะ อายุ20 วันเองมั้งนะ คนน้องยังอยู่โรงพยาบาลคนพี่อยู่บ้านพักเด็ก นะคนน้องเกือบตายแต่รอดมาได้ไม่ตาย เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ดูแลแล้วสุดท้ายก็จะต้องส่งสถานสงเคราะห์ ตั้งแต่อายุ ตอนนี้นะปัจจุบันยังไม่ถึง20 วันเลยโยม นี่คือชีวิตนะในมุมหนึ่ง ที่มันเกิดขึ้นกับ สังคม นะเจ้าที่บอกเหนื่อย บางทีก็เหนื่อยงานเพราะงานมันเยอะมากเลย แต่บุคลากรน้อย งบประมาณก็น้อย อาตมาเคยฟังเขาอภิปรายอยู่ นะพรรคการเมืองพรรคหนึ่งอภิปรายว่าหน่วยงานที่รับความ รับผิดชอบต่อสังคมไทย นะชื่อว่าหน่วยงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นั่นหมายถึงความมั่นคงนะ แต่เป็นหน่วยงานที่ แทบจะไม่มีงบสนับสนุนเลย งบสนับสนุนความมั่นคงของมนุษย์นี่น้อยมากโยมถึงน้อยที่สุด อาจจะน้อยกว่าหน่วยงานอื่นเลยมั้ง บางทีก็เห็นใจเจ้าหน้าที่นะ อย่างเมื่อวานหน่วยงานหนึ่ง นะที่เป็นสาขา ของพม.เนี่ยโยมเอาจริงๆเมื่อวานนี้ก็ได้รับข้าวสารไปจากที่วัดเนี่ย31ถุง เมื่อวานพออาตมาให้ข้าวสารไปเขาก็เอาไปแจกจ่าย คือมีเคสที่จะต้องลงพื้นที่อยู่พอดี เมื่อวานประมาณ 6-7 หลังมั้ง โยม ประมาณ 6-7 หลังมั้งที่เขาเอาข้าวสารเอามาม่าที่อาตมาให้ไปเนี่ย เอาไปแจกจ่ายให้กับผู้คน ที่เขาลงพื้นที่ไปดูแลเยี่ยมติดตามผลอะไรต่างๆ เดี๋ยวถามว่าความสุขจริงๆมันอยู่ที่ใดกันแน่โยม ถ้าถามว่าความสุขจริงๆอยู่ที่การมีทรัพย์ก็คงไม่ใช่ เพราะอะไร โยมดูข่าวพระณปัจจุบันนี่เห็นไหม ข่าวพระณปัจจุบันเนี่ยที่มีเงินหมุนเวียนกันเป็นพันล้านเนี่ย ถามว่าท่านเหล่านั้นมีความสุขจริงๆไหม สุดท้ายก็รับวิบากกันไปคนละทิศคนละทาง ยกตัวอย่าง แล้วสิ่งที่อาตมาฉงนใจที่สุดนะพูดเช้านี้จะควรหรือไม่ควรแล้วแต่จะพิจารณาแล้วกัน คือตัวเองพยายามถามตัวเองนะ ว่าอย่างบางที่บางแห่งเนี่ยมีเงินเป็นพันล้าน 2,000 ล้านเนี่ย ทำไมไม่เกี่ยลงสู่สังคมบ้างเนาะ คือพยายามตั้งคำถามตัวเองก็พยายามไม่อยากคิดนะเพราะไม่อยากยัดเยียดความคิดของตัวเอง นะให้คนอื่นต้องคิดเหมือนเรา หรือให้วัดทุกวัดจะต้องคิดที่จะแบ่งปันไม่ได้อยากรู้สึกอย่างนั้นแต่เกิดคำถาม ว่าทำไมวัดแต่ละที่แต่ละแห่งในกรุงเทพเนี่ยโยมไปไล่เบี้ยได้เลยเนี่ยเชื่อไหมว่า วัดในกรุงเทพแต่ละวัดแต่วัดใหญ่ๆใหญ่ๆเนี่ย มีเงินไม่ต่ำกว่า100 ล้านเนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยยังนึกอยู่ว่าทำไมเนาะ ทำไมวัดเหล่านั้นไม่เกลี่ยลงสู่สังคมให้มากที่สุด ทำไมไม่ช่วยกันฟื้นฟูสังคมทำไมไม่ช่วยกันพัฒนาไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลก็ดี นะสถานชุมชนแออัดก็ดี โรงเรียนก็ดี คือหลายที่มากเลยที่มันมีสิ่งที่เราต้องทำให้ช่วยเหลือเยอะแยะมากอยู่ แต่ บางวัดเหล่านั้นเนี่ยกลับภาคภูมิใจ กับการที่จะมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้าน ซึ่งเป็นเงินที่มาจากศรัทธาญาติโยมให้เอามาทำประโยชน์ แต่กลับภูมิใจกับตัวเลขที่อยู่ในบัญชีแล้วไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์อันใด อาตมาตั้งคำถามตัวเองแบบนี้บ่อยมากโยม รู้สึกสังเวชใจรู้สึกสลดใจว่า เหตุไฉนจึงกลายเป็นแบบนี้ ทั้งที่วัดแต่ละที่แต่ละแห่งโดยหลักของวัดเนี่ยก็คือสอนให้คนบริจาคทานสอนให้คนมีเมตตา สอนให้คนรู้จักการให้สอนให้คนรู้จักการแบ่งปัน สอนให้คนรู้จักการช่วยเหลือเกื้อกูลกันสอนให้เจริญเมตตา นะ แต่เหตุไฉนเลยต้นกำเนิดแห่งการสอนเนี่ยกลับไม่ยินดีในการให้ กลับไม่ยินดีในการแบ่งปันกลับไม่ยินดีในการเกื้อกูล ดูแลกันและกัน บางทีมันก็ฉงนใจเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถึงบอกว่าเอาจริงๆแล้วความสุขของคนเราเนี่ยมันอยู่ที่ใดกันแน่ญาติโยมทั้งหลายเคยถามตัวเองไหม สุขที่มีทรัพย์ ก็ถือว่าสุขในระดับหนึ่ง นะสุขที่มีทรัพย์ก็ถือว่ามีความสุขในระดับหนึ่งไม่ต้องอะไรหรอกโยม เหมือน คุณแพรรี่เนี่ยหรือคุณไพวันวรรณบุตรเนี่ย โยม เมื่อวานก่อนอาตมาเห็นมีคนไปคอมเมนต์ แล้วเขาเอาหยิบขึ้นมาโพสต์อยู่ นะว่า อะไรนะ รวยทำไมจริงจังอะไรเงี้ยจะรวยไปไหนตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้ คือคำพูดเนี่ย ประเภทว่าจะเก็บเงินไปทำไมจะทำงานเหนื่อยไปทำไมตายไปแล้วก็เอาไปไม่ได้ นะคุณแพรรี่หรือคุณไพวันเนี่ยเขาก็เลยตอบโต้ในมุมหนึ่งว่า เขาก็รู้อยู่ว่าตายแล้วเอาไปไม่ได้ แต่เขาต้องการคุณภาพชีวิตที่ดี ได้มีโอกาสดูแลคนรอบกายของเขาในขณะที่ยังไม่ตาย เขาไม่ได้คิดที่จะหอบเอาทรัพย์สินของเขาเนี่ยติดตัวไปในขณะที่ตายไปแล้วเพราะเขารู้ว่ามันเอาไปไม่ได้ แต่เขารู้ว่าการมีทรัพย์สินเนี่ยมันทำให้คุณภาพชีวิตของเขาดีแล้วคุณภาพชีวิตของคนรอบตัวของเขาดีขึ้นด้วย เนี่ยสิ่งเหล่านี้มันคือความสุขโยม ถามว่ามองเป็นความสุขได้ไหมได้ เพราะเขาฉลาดที่จะบริหารจัดการ แล้วสิ่งที่เขาได้มาคือเป็นความชอบธรรม ไม่ใช่ได้มาเพราะการเบียดเบียนนะเพราะการแข่งแย่งทำร้ายคนอื่นแล้วจึงได้มาแต่เขาได้มาด้วยการประกอบสัมมาอาชีพ ในสิ่งที่เขาทำอยู่ เพราะฉะนั้นในส่วนที่อาตมากล่าวว่า ความสมบูรณ์แบบของชีวิตเนี่ยบางทีเราจะไปรอไม่ได้หรอกโยม นะดูคุณแพรรี่ก็ได้อาตมาว่าถ้าอาตมามองนะ ก็น่าจะเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ที่น่าภาคภูมิใจระดับหนึ่งเลยแหละ นะถือว่าเป็นบุคคลต้นแบบได้นะถ้าถามอาตมาเนี่ยโยม อาตมาถือว่าเขาเป็นหนึ่งในบุคคลต้นแบบที่มีทัศนคติที่ดีต่อสังคม แล้วมีทัศนคติที่ดีและซื่อสัตย์ต่อตัวเอง แล้วรู้จักจุดยืนของตัวเองพัฒนาตนเองอย่างถูกต้อง นะสมแล้วที่สมัยตอนเป็นสามเณรเนี่ย มาศึกษาเล่าเรียนอยู่ที่สุโขทัย นะสมแล้ว แล้วก็วางตัววางตนเนี่ยได้ถูกต้อง นี่คือยกตัวอย่างให้กับญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง เพราะฉะนั้นเขาก็เก็บเกี่ยวความสุขที่เป็นปัจจุบันของเขาทำอะไรณปัจจุบันก็มีความสุขแม้ญาติโยมทั้งหลายที่เป็นท่านผู้ฟังก็เหมือนกัน ถามว่าถ้าเรามัวมองความสุขที่ปลายทางเลยนะ ว่าเราเดินไปถึงปลายทางแล้วเราจะมีความสุขเมื่อไหร่ล่ะโยม เมื่อไหร่ล่ะ เราจะมีความสุขอย่างนั้นจริงๆแต่ถ้าหากว่าเราหันมาเก็บรายละเอียดต่างๆระหว่างเดินทางเนี่ย ในขณะที่เรากำลังเดินทาง เราอาจจะเห็นต้นไม้ใบหญ้า โยมที่อยู่ข้างทางเสพความงดงามของต้นไม้ใบหญ้าที่อยู่ริมทาง มันก็อาจทำให้เรามีความสุขในระดับหนึ่งก่อนที่จะไปถึงปลายทางก็ได้ ถูกไหมล่ะ เพราะฉะนั้นบางทีความสุขเล็กๆในแต่ละวันเนี่ยแหละโยมมันเป็นของขวัญ ที่มอบให้กับเราระหว่างวันแต่ถามว่าเราสัมผัสมันได้ไหม เรายิ้มให้กับคนรอบข้างได้ไหม หรือว่าเรามัวแต่มองว่าเราจะเติบโตเติบโตเติบโต ในขณะที่เราเติบโตบางทีบางครั้งบางคนเนี่ยก็เหยียบหัวคนอื่นแล้วเติบโตไปด้วย โยม ถามว่าเราเป็นแบบนั้นหรือเปล่า เรากำลังเหยียบหัวคนอื่นเพื่อให้ตัวเองสูงขึ้น อย่างนั้นหรือเปล่า เพราะโฟกัสแต่เป้าหมาย อยู่ที่ปลายอุโมงค์เนี่ย แต่ถ้าเราเนี่ยอย่างที่อาตมาบอกว่าเราแคร์ความรู้สึกของบริบทรอบตัวของเรา ญาติโยมทั้งหลาย เรามีความสุขกับบริบทที่อยู่รอบตัวของเรากับญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายที่รายล้อมเรา เรามีความสุขกับสิ่งเหล่านั้นแต่ว่าจุดหมายปลายทางก็มีแต่เราไม่ได้พุ่งไปที่ปลายทางอย่างเดียวแต่เรากลับ ให้ความสำคัญกับบริบทรอบตัวของเราด้วยอาตมาว่าอันนี้มันน่าจะทำให้เราได้มีความสุขมากกว่า เพราะตัวอาตมาก็ทำอย่างนั้น ตัวอาตมาเองก็ทำอย่างนั้นคือหมายความว่าอาตมาก็มีความสุขกับทุกๆเรื่อง ที่อยู่รอบตัวอาตมา เจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กคุยกับอาตมาอาตมาก็มีความสุขกับเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็ก นะเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กเล่าให้อาตมาฟัง นะ เรื่องการทำงานที่เหนื่อยท้อในบางครั้งคือเราเข้าใจเขาเขาทำงานเพื่อสังคมมันต้องมารับเรื่องราวต่างๆของผู้คนในสังคมที่ไม่ใช่เรื่องตัวเองอะ แต่มันคือปัญหาสังคมที่เป็นหน้าที่เป็นงานที่เขาต้องทำและเขาก็ต้องใส่ใจในการกระทำนั้น แล้วสิ่งเหล่านี้เขาจะเล่าให้คนอื่นฟังก็ไม่ได้ เพราะถ้าคนไม่เข้าใจเนี่ย มันก็น่าเบื่อที่ต้องมานั่งรับฟัง แต่สำหรับอาตมาภาพเนี่ยอาตมาภาพเข้าใจ โยมคิดดูเจ้าที่คุยกับอาตมาชั่วโมงครึ่ง เนี่ย <laughs> นักจิตวิทยาคุยกับอาตมาชั่วโมงครึ่งโยม <laughs> นี่คือยกตัวอย่างนะ นักจิตวิทยาเนี่ยคุยกับอาตมาเนี่ยชั่วโมงครึ่งถ้าจำไม่ผิดนะประมาณชั่วโมงครึ่งชั่วโมง20กว่านาทีเนี่ยไม่อาจจะไม่ถึงครึ่งดีนะ20กว่านาที ยกตัวอย่าง แม้เป็นนักจิตวิทยาเมื่อทำงาน เขาก็ไม่รู้จะไปพูดกับใครโยมเพราะงานด้านสังคมเนี่ยมันก็ต้องพูดกับคนที่เข้าใจ แล้วก็เห็นใจใช่ไหมมันถึงจะรับฟังได้เขายังบอกเลยว่า พอคุยกับพระอาจารย์ถึงแม้ว่าพระอาจารย์จะ ไม่ได้ตอบโต้อะไร แต่พระอาจารย์รับฟังด้วยความเข้าใจเนี่ยแค่นี้โยมก็เบาใจแล้ว <laughs> ยกตัวอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีความสุขในขณะที่เราคุยกับเขาเพราะอย่างน้อยถ้าเขามีพลังที่เพิ่มขึ้น รับพลังบวกจากเราหรือเขาสบายใจเพิ่มขึ้นเขาก็มีกำลังที่จะไปทำงานเพื่อสังคมเพิ่มขึ้นเราก็ได้บุญแล้ว อาตมาคิดอย่างเงี้ย นะ แม้กระทั่งโยมเมื่อวานนี้อย่างศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งของจังหวัดสุโขทัยที่มาเอาข้าวสารอาตมามอบข้าวสารให้ พอมอบให้ปุ๊บเขาก็ไปแจกจ่ายในเมื่อวานนี้ไปเยี่ยมเคสต่างๆเกือบ10เคสอะ จนเย็นจนค่ำอ่ะเขาไปเยี่ยมเคสต่างๆตามจุดต่างๆเนี่ยเราก็มีความสุข ถึงแม้เราไม่ได้เป็นคนไปแจกข้าวสารเองกับมือของเราเรามอบให้เจ้าหน้าที่เจ้าที่จะแจกใครอย่างไรก็อยู่ที่ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่แต่เรากลับมีความสุข สัมผัสถึงความสุขเหล่านั้นที่เกิดขึ้นจากการแบ่งปัน ดังนั้นอาตมาจึงกล่าวโยม นะ ดังนั้นอาตมาจึงกล่าวว่าความสุขเล็กๆในแต่ละวันที่เราสัมผัสมันได้เนี่ยมันคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ถ้าหากว่าเราเปิดมันเข้าไปในความสุขเล็กๆเราจะเห็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ นะ เพราะฉะนั้นนักจิตวิทยาไม่ใช่อาตมาพบกับนักจิตวิทยานะ นักจิตวิทยาพบกับอาตมาโยม ปรึกษาเล่าเรื่องราวต่างๆ เพราะนักจิตวิทยาบางทีก็เหนื่อยก็เครียดไง นะนักจิตวิทยาเจอกับจิตเวชโยม <laughs> ก็เลยคุยกันรู้เรื่อง นะเอาละญาติโยมทั้งหลายจงมีความสุขกับทุกสิ่งที่ตัวเองได้ทำที่เป็นสิ่งเล็กๆที่อยู่รอบตัวเราก็แล้วกันวันนี้เวลาหมดเวลาแล้วเดี๋ยวเลยเวลา นะท้ายที่สุดนี้ก็ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่บรรดาญาติโยมท่านสาธุชน ทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร